สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางเพจและก็ช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับ ใครที่ติดตามในช่องทางเพจ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนำเสนอเจ้า โตโยต้าวีโก้แชมป์ 2.5 นะครับ ปี 2015 นะครับสำหรับลูกคันใหม่นะครับรถเข้ามาใหม่คันนี้สำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนไปเลยนะครับสำหรับเครดิตดีนะครับ ย้ำนะเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนกับ Vigo Smart Cab แคปเปิดได้คันนี้นะครับ ในราคาเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รายละเอียดต่างๆ ห้องเครื่องช่วงล่างภายนอกภายในเดือนนี้จะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูแบบละเอียดเลย รถคันนี้เคยทำสีมานะครับ คือช่วงด้านท้ายกระบะนะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นสีเดิมนะครับ ด้านกระบะเคยทำสีมาบ้างนะครับ มีร่องรอยขูดขีดบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ย้ำเลยว่ายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดรถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ลูกค้ารีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 บริการทั้งเงินสดเงินผ่อนติดเครดิตติดบูโรออกได้ แต่ถ้าอย่าติดเยอะนะครับ ติดได้ก็ออกได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมกันเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว วันนี้จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย แล้วก็ช่วงล่างด้วยนะครับ ย้ำนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างช่วงล่าง ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงแบบให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่า นี่คือรถสภาพที่เข้ามาเพิ่งมานะครับ มีการทำอะไรมาให้บ้างแล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือมีแค่ติดฟิล์มมาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับหุ้มเบาะอะไรมาเรียบร้อย ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ คันนี้ วันนี้นะครับ เริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เคยรถคันนี้เป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ มีร่องรอยบ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็ตามสภาพนี้ไฟตาด้านหน้าเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับสีฝากระโปรงเดิม สีแก้มเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ตั้งแต่หัวไปถึงประตูนี่จะแคบนี่จะเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ กระจังหน้าโครเมียมเป็นตัวเดิมของโรงงานนะครับ เป็นรถ 2.5 ปี 2015 นะครับ หรือว่าปี 58 นะ 58 นะครับ คันนี้ 2015 บวกไปอีก 3 58อ่ะใช่นะ ปี 2014 ก็คือ 57อ๋อปี 2015 คือ 58 58 ครับ ปี 2015 นะครับ หน้าตาเดิมนะครับ กระจังหน้าไฟตาตัวท้ายนะทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้แก้มซ้ายขวานะครับ เดิมแท้สีเดิม ตัวนี้มีรอยบุบเล็กๆเล็กน้อยนะครับ สีดำนะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมานะครับ กระจกด้านหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็สภาพก็ยังสภาพเดิมนะครับ รถคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งในคลิปนะ ดูจบแล้วลูกค้าโทรหาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับทุกอย่างสภาพของข้างหน้าก็เป็นมีร่องรอยไหมไม่มีนะครับ ก็ถือว่าสภาพสีสวยนะครับ กระจกด้านข้างเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโลโก้ Hilux นะครับ ด้านข้างนะครับ ประตูด้านข้างยังโครงสร้างสภาพสีเดิมๆอยู่นะครับ สภาพสวยนะ มือจากอะไรต่างๆ ไม่มีร่องรอยความเงางามนะครับ ดูนะครับ สะท้อนแสงเลยนะครับ ตัวนี้ มาภายในนะครับ ภายในปี 2015 จะเป็นโทนสีดำแล้วนะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่ มีพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ ตัวนะครับจะเป็นแบบตัวคัสติงตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ผมหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ หุ้มให้ใหม่เลยนะครับ เบาะข้างในสีครีมสวยสะอาดมากนะครับ ก็คือตามสภาพนี้ให้ลูกค้าได้เห็นเลย พื้นพรมนะครับต่างๆ สภาพของเดิมนะครับร่องรอยนะครับสติกเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเดิมแท้แน่นอนนะครับ รับประกันการันตีได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญแคปเปิดได้นะครับคันนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับ สภาพต่างๆยังเป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้พื้นพรมนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวแจ้งเลย 200,000นะครับสำหรับอ่ะพูดราคาก่อนก็ได้นะครับสำหรับเงินสดนะครับ ผมพูดให้ฟังเลยนะครับสำหรับเงินสดคันนี้นะครับรถโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์คันนี้เงินสดนะครับ 299,000 บาทต่อรองได้นะครับ 299,000 บาทต่อรองได้กับวีโก้แชมป์คันนี้แคปเปิดได้ แต่ถ้าเป็นเงินดาวน์เพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 309,000 บาทนะครับ ติดเครดิตติดบูโรออกได้นะครับ ลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนออกได้นะครับ คันนี้ยอดจัดเยอะนะครับ ยอดจัดท่วมนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยรถปี 2015 นะครับ อันนี้นี่นะครับ ก็บอกราคาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ดูรถกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพตัวนี้ยังเป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้เคยทำสีมากระบะด้านท้ายเคยทำสีนะครับ ตัวด้านท้ายกระจกตัวนี้เป็นของเดิมสีเดิมโรงงานนะครับ แต่ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นร่องรอยเคยทำสีมาล้อแม็กเป็นของรีโวมาครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องดีคัสซีสวย เดี๋ยวไปดูช่วงล่างด้วยนะครับ สีดำนะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ด้านไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ ฝาท้ายนะครับ มีสีออกถลอกนิดๆนะครับ ก็โดนยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เป็นตัว E นะครับ ฝาท้ายนะครับดูนะครับ ฝาด้านท้ายนะครับ เป็นของเดิมแท้นะครับ ไม่มีทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมแท้ไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอน ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ดูนะครับ พื้นแม็กไลเนอร์สวยนะแม็กไลเนอร์โอเคนะครับ แล้วก็ด้านท้ายฝั่งทางด้านนี้ก็นะครับ เป็นรอย mark ต่างๆ ยังเป็นสภาพของเดิม อันนี้รอยขัดน้ำยาขัดสีมาเนี่ยอ๋อใช่ครับน้ำยาขัดนะยังไม่ได้เช็ดล้างเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ สภาพเดิม LR อยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เป็นของเดิมโรงงานนะ ฝาท้ายเดิมนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายมานะครับ ฝาท้ายทั้งสองข้างจะเป็นสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายเดิมนะ แล้วก็พื้นใต้พงใต้ห่มนะครับ ไม่เป็นสนิมไม่ผุแน่นอนนะครับ ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ มีร่องรอยการทำสีมาจะให้เห็นนะครับ เป็นรอยทำสีมาตรงนี้เห็นไหมรอยแตกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีร่องรอยทำสีตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ เนี่ยตัวนี้แต่จะเป็นรอยทุกอย่างนะครับ ก็ยังเป็นสภาพเดิมรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะ ไม่มีร่องรอยการชนท้ายมานะครับ แต่มีรอยทำสีตรงนี้น่าจะไปโดนเบียดอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ทั้งบานเลยนะครับ ก็ทำสีมาตัวนี้ก็ลูกกระบะนะครับ แต่ตัวรถด้านหน้าจะเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ยังไม่เคยทำสีนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้อธิบายให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับอ๋อดูยังไงดูครับ เราเอานิ้วแหย่ลองดูนะครับ มันจะเป็นรอยสากนิดนึงนะ ตัวนี้แต่ถ้ารถเป็นสีเดิมเอาใส่ฝั่งนี้มันจะลื่นนะครับ มันก็จะลื่นนะครับ ไปหมดเลยนะครับ กระจกโตโยต้าเดิมนะครับ มือจับโครเมียมทุกอย่างนะครับ มีพร้อม ด้านคงด้านข้างต่างๆ สภาพสวย เบาะสามารถปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ลมปอนลมวัดอะไร เบาะแคปไม่มีขาดไม่มีชำรุดทุกอย่างสภาพของเดิม เป็นพวงมาลัยเป็น แอร์แบ็กนะครับ เป็นระบบเนี่ยถุงลมนิรภัยคู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000นะครับ 17,979 กิโลนะครับ มีบูทวัดอะไรต่างๆนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าทุกอย่างมีพร้อมหมดเลยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ทุกอย่างสภาพดีด้วยนะครับคันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันคราวนี้ แล้วก็หน้าตารถจะเดิมไหมผมพาเข้ามาดูเลยสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับ คราวนี้ก็ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้ Toyota Vigo นะครับน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตแน่นอนนะครับ น้ำมันเบรกก็โอเคยังใสนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเห็นไหมครับน็อตแก้มซ้ายขวานะครับ สภาพของเดิม เครื่องแห้งดีมากนะครับ เครื่องข้างในนี่ถือว่าแห้งดีด้วยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเลยนะ ไม่มีไหลไม่มีเยอะไม่มีไหลอาบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญทุกอย่างนะครับคานหน้าอะไรต่างๆ สภาพของเดิม ซับคานหน้าด้านล่างไม่มีการชนกันกระแทกมานะครับ สภาพเดิม ทุกอย่างห้องเครื่องสภาพเดิมแท้ไม่มีการแตะแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะ แผ่นเพจปี 2015 แท้แน่นอนมอกทุกอย่างซุ้มด้านในของเดิมทุกอย่างนะครับ ดูนะครับ เครื่องทุกอย่างสวยใสมากเลยนะครับ นี่ปลั๊กไฟอะไรต่างๆ ยังเป็นตัวเดิมเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ นี่นะครับก็สภาพโอเคเลยนะ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็สภาพรถสวยๆนะครับ ก็มีกล่องไฟอะไรดันทุกอย่างนะครับ ก็สภาพโอเคเลยนะครับ กับคันนี้นี่นะครับสวยๆเลยเนี่ยนะครับ ใครอยากได้แบบไหนนะครับ ก็เข้ามาดูรถได้นะครับคันนี้มีการเครื่องแรงด้วยนะ ตัวนี้เครื่องรถวิ่งดีด้วยนะครับสำหรับคันนี้เหมาะกับวัยรุ่นเลยนะครับ ดูนะครับ อัตราการเร่ง ท่อไอเสียนะครับ ลงหน้าเพลานะตัวนี้ เนี่ยนะครับท่อไอเสีย ก็เสียงค่อนข้างที่จะไพเราะนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้อะไรใส่ให้ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมาก เนี่ยนะครับ เครื่องดังนิ่มมากเลย บอกได้เลยว่าเครื่องดังนิ่มมากครับคันนี้ เครื่องดีจริง ๆ ครับ บอกยอมรับเลยว่าเครื่องดีมาก สำหรับคันนี้ ดูนะครับ เครื่องนี้ดังนิ่มมากครับ เนี่ยนะครับ เครื่องดังนิ่มมากเลยนะครับสำหรับคันนี้ แอร์เย็นเครื่องนิ่มนะครับคันนี้เครื่องนิ่มมากนะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องดังนิ่มๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาฟังราคาอ่ะลูกค้าคราวนี้ ผมจะพาไปดูช่วงล่างกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับ กับ Toyota Vigo Champ คันนี้เผื่อลูกค้าจะสนใจยังไงก็โทรหาได้ฟัง เงื่อนไขต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาเอาขึ้นช่วงให้ชมช่วงล่างนะครับ แผ่นฝากระโปรงนี่ก็ของเดิมโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยการเจาะกันทำมานะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างนะครับ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้นะครับ ในการดูรถคันนี้ว่าตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ จะให้นิพนธ์ออโต้คาร์ไปจัดไฟแนนซ์ให้หรือไม่ ไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ 2.5 ปี 2015 คันนี้นะครับ ในราคา 299,000 บาทนะครับ ต่อรองได้เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมช่วงล่างกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนจะไปฟังราคานะครับสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ เอาแบบว่าสภาพเดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างอัดฉีดนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆเลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท เดี๋ยว ดูจบไปฟังราคาเลย อันนี้สภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องจะสะอาดมากใสนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมอะไรต่างๆนะครับ ก็อยู่ในประมาณนี้เลยนะครับ แรกอะไรต่างๆพวงมาลัยไม่มีซึมนะครับ แท่นเกียร์นะครับต่างๆนะครับ ผมพาดูนะครับช่วงล่างนะครับ อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างอัดฉีดช่วงล่างนะครับ สภาพเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าเราซื้อรถมาในสภาพนี้ก่อนเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนเลยว่า สภาพตัวนี้ยังสภาพด้านล่างยังของเดิมนะครับ เครื่องคัสซีต่างๆนะครับ สภาพเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ต่างๆ แท่นเกียร์นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ต่างๆเลย สภาพคัสทรงคัสซีสวยมากนะครับ สีดำอะไรเลยครับ สวยเลยเห็นไหมครับคัสซีสวยมากไม่เป็นสนิมไม่เป็นอะไร สติ๊กเกอร์โรงงานอะไรต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ของเดิมสวยๆเลยนะครับดูนะครับ มีเฉพาะท่อไอเสียนะครับ ที่ลงหน้าเพลาเดี๋ยวเราทำให้นะครับ ใส่ท่อพักให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างคัสซีข้างบนนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คัสซีสวยเลยนะครับยางดีอะไรต่างๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ที่บอกว่าทำสีมายังเป็นสภาพเดิมไม่ได้ชนหนักมานะครับ ไม่มีเลยนะครับ สภาพด้านท้ายนะครับดูนะครับ ไม่เป็นอะไรต่างๆเลยนะครับ ถึงจะทำสีด้านท้ายมา แต่ไม่มีร่องรอยชนหนักนะ มีอะไรต่างๆเลยนะครับ สภาพตะเข็บด้านข้างนะครับ ของเดิมแท้ทุกอย่างนะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วเรามานะครับ ดูท้ายท้องเกียร์นะครับ เห็นไหมครับ สภาพสวยๆเลย ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ น้ำมันเครื่องนี้ไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะครับ เห็นไหมสภาพห้องเครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยนะครับมานะครับเนี่ยสำหรับวีโก้แชมป์วันนี้มาฟังราคากันเลยดีกว่าครับกับวีโก้แชมป์ 2.5 ปี 2015 ครับ ก็เป็นไงบ้างนะครับ ไปดูช่วงลงช่วงล่างกันแล้วเรียบร้อยนะครับ กับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว เดี๋ยวมาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้ 2.5 นะครับ 2.5 นะครับคันนี้ Vigo Champ 2.5 นะครับ ปี 2015 หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับแต่มีการทำสีมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แน่นอนนะครับ คันนี้ราคาเงินสดนะครับ 299,000 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ บวกเพิ่ม 10,000 บาท จัดไฟแนนซ์เป็นราคา 309,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ติดเครดิตติดบูโร ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ติดเครดิตติดบูโร ดาวได้ไหมได้ 39,000 ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าติดเครดิตติดบูโร ดาว 39,000 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ กับตัวนี้ Toyota Vigo Champ นะครับสำหรับเครดิตดีนะ ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนต้องได้ดาวอยู่ที่ 35,000 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นเครดิตใสนะครับ แล้วต้องมีอาชีพนะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนโทรเข้ามาปรึกษาได้ที่เบอร์ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่าน แล้วก็บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ 239,000 บาทนะครับ ลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูได้อีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยนี่นะครับคันนี้นะครับ ก็วีโก้แชมป์อีกเหมือนกันนะครับ คันนี้แคปเปิดได้เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ 239,000 บาทนะครับ แคปเปิดได้นะคันนี้นะครับ 239,000 บาทครับกับวีโก้แชมป์นะครับ ปี 2012 นะครับ คันนี้แคปเปิดได้นะครับ อันนี้แคปเปิดได้นะครับ เป็นไฟฟ้านะ อันนี้นะครับวีโก้แชมป์อีกเหมือนกันนะครับ คันนี้ 239,000 บาทนะครับ ลูกค้าถ้าใครสนใจก่อนก็เข้ามาจองก่อนได้เลยนะครับ คันนี้ป้ายเชียงใหม่นะ 239,000 บาทนะครับจำฟังไม่ผิด คันนี้วีโก้แชมป์เหมือนกัน 239,000 บาท กับวีโก้แชมป์คันนี้ปี 2012 เล่มพร้อมโอนบริการจัดส่งได้ทั่วไทยตามสภาพนี้เลย เหลือแค่ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับความสะอาดนะครับ 239,000 บาทกับวีโก้แชมป์อีกหนึ่งคันนะครับ สี น้ำตาลนะครับ หรือว่าเรียกสีว่าบนมอนครีมนะครับ สวยนะ คันนี้สวยนะครับ อันนี้ 239,000 บาท เครื่อง 2,500วีโก้แชมป์ปี 2012 นะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้รีวิวติดตามชมได้ 239,000 บาท สนใจโทรเข้ามาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ กับคันนี้นะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมพาลงคลิปคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดี ติดเครดิตติดบูโรโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะครับ แล้วค่อย พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดอะไรก็ออกได้แต่อย่าติดเยอะนะครับ ติดคืนรถนี่หนักๆนี่คงไม่ได้นะครับ ก็ยังยากอยู่นะครับ ติดบัตรเครดิต ติดออมสิน ติดล่าช้า ติดแท็กซิ่งนะครับ ขอให้เรามีอาชีพงานแล้วก็ เอกสารที่ไฟแนนซ์ต้องการ อันนั้นเราออกได้นะครับ บางเคสนะครับ มีลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษานะครับ บางทีเป็นรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวนะครับ อันอื่นไม่มีงานเสริมไม่มีอะไรเลย ก็คือรับจ้างรับเหมาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถามหาเอกสารสิทธิ์อะไรไม่มีสักอย่างนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพราะว่ามันบางทีก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าติดเครดิตอย่างเงี้ยนะครับ แต่เป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียว ไม่มีอาชีพเสริมอันอื่นเลยนะครับ มันก็ต้องมีอาชีพเสริมนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ต้องมีคนร่วมนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นอาชีพทำไร่ทำนา เพื่อเอาหนังสือเกษตรกรหรือสำเนาโฉนดที่ทำกินมาแนบเราได้นะครับ อันนี้ก็จะไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพหลาย ๆ อาชีพโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ง่าย ๆ นะครับ โทรเข้ามาปรึกษากันนะครับ แล้วก็ค่อยพิจารณากันก็ได้ครับ ว่าจะออกในแบบทิศทางไหนให้ลูกค้าได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับสนใจก็เข้ามาดูรถเข้ามาชมได้นะครับคันนี้สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ราคา 299,000 บาทนะครับ กับคันนี้วีโก้แชมป์ปี 2015 แคปเปิดได้สวยๆนะครับคันนี้พื้นพรมสะอาดสะอาดนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0985984026 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องทางเพจด้วยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มตั้งแต่เริ่มต้นต้องเข้ามาดูที่ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เพราะว่าอาจช่องทางเพจอาจจะลงคลิปไม่ยาวไม่นั่นนะครับ อาจจะมีคลิปสั้นๆนะครับ แต่ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลย 0985984026 นะครับ อยากดูคลิปเต็ม อยากดูให้แบบว่ารายละเอียดต่างๆ ช่วงลงช่วงล่าง ให้เข้ามาดูในช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ช่องทางเพจอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ